วันนี้เราก็อยู่กับเกม Ice Scream หก นั่นเองนะครับ ภาคนี้ก็เป็นภาคที่ หก แล้วนะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาลุยต่อกันเลย
Down.
อันนี้ก็จะเป็นฉาก cutscene รู้สึกว่าเด็กคนอ้วนคนนี้ก็น่าจะเป็นเรานะครับ เด็กอ้วน <laughs> ถ้าผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเค Find a way to escape คือเราต้องตามหาทางออกจากแลบอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภารกิจหลักของเรา มา เดี๋ยวเราจะมาลุยกันเลยนะครับ โอเค กดดูซิ มีสามอันให้เลือกนะครับ ผมจะเลือกอันนี้ก่อนแล้วกัน โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ Escape from the lab หนีไปจาก lab เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอุ้ย ตกใจหมดเลยนะครับ แม่งเอ้ย มายืนทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย โอ้โหกำลังจดบันทึกนะครับ จะเอาเราไปทำไอติมกินหรือเปล่า โอ้ my god ไม่นะ โอเคครับ อ่ะ มุด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอเค มาแล้ว นี่ เราต้องเอามาใส่ตรงนี้นะครับ อ่ะ ผมว่าน่าจะได้แล้วแหละ <laughs> โอเค ผมจะหาทางออกแล้วกันนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เห็นแล้วตรงนี้ออกได้ยังเฮ้ยยังออกไม่ได้นะครับ เหมือนเราต้องวางให้ครบนะ ประตูยังล็อกอยู่เลย โอเค อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค มา นี่วางตัวนี้นะครับอาเชียแวบนี่ โอเค Open เดี๋ยวผมจะลองไปดูที่ประตูนะครับ เปิดหรือยัง เฮ้ย เปิดแล้วนะครับ ไม่ใช่ประตูดิ ไอ้ตรงนี้นะครับ เหมือนเป็นแบบช่องแอร์อะไรเงี้ยนะ หรือเปล่า โอเค เรารอดมาได้แล้วนะครับ อุ้ย ชิบหายแล้ว อะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้โห แล้วดูภาพน่ากลัวมากนะครับ โรงงานทำไอติม โอเค ปิดไว้ อ่า เรามาแล้วนะครับ เฮ้ย มันไปแล้วนะ มันไปแล้ว สวยเลย ผมจะพยายามหาอาวุธแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่า เห็นโลโอเค เอาเปิดดูสิ มีอะไรไหม อ่า อันนี้ก็ไปทำอะไรได้เนี่ย โอเค อ่ะ มาแล้วครับ โอ้โห เหมือนเป็นศูนย์วิจัยนะ เป็นแลบนะ เอาไว้แบบวิจัยไอติมหรือว่าวิจัยมนุษย์นะ โอ้โห ทำไมมันแบบโรคจิตแบบนี้นะ <laughs> เฮ้ย ฆาตกรโรคจิตนะ เอามาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะโทรนะครับ อ่ะ ยังไงวะเนี่ย เอามาแล้วนะครับ เด็กอ้วน โอเค
Liz? C- can you hear me?
Are you okay?
Are you okay?
ผมจะกด skip เลยแล้วกันนะ อ่า Open Key card เหรอ ให้เราหา key card หรือเปล่า มาเรามาแล้วนะครับ เราอยู่ในในรถนะตอนเนี้ย อ่า มีอาวุธอะไรให้เราไหม เดี๋ยวดูแถวนี้ก่อนนะเผื่อมีของให้เรานะ อุ้ยเอ้ยชิบหายแล้วแม่งเอ้ยตกใจหมดเลย <laughs> เรียบร้อยนะครับ เฮ้ยมันมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย คือผมไม่รู้ตัวเลยนะ <laughs> โอ้โหจู่ๆก็มานะครับ แม่งเอ้ย โอ้โหเราเราอยู่ในตู้เย็น อ้ายซวยเลย โอเคครับ อันนี้คืออะไร อืมมันเป็นไม้นะ เอา เปิดได้ไหม อ่าเปิดได้นะครับ สวยเลย โอเค นี่ เย้เราออกมาได้แล้วนะครับ อุ้ยแม่งเอ้ยไม่นะไม่นะโอเค get the key card เราต้องหา key card นะครับ มีแถวนี้ปะ เฮ้ยผมจะลองหาแถวนี้ดูก่อนนะครับ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า ชิบหายแล้วไง อุ้ยเดี๋ยวมันได้ได้ยินเรานะค่อยๆนะ ฮัลโหล ทำไรพี่ พี่ทำอะไร อ่ามาดิมาดิเห็นปะล่ะ อู้ยเค้กทำอะไรไม่ได้เลย โอ้ my god มันตามมาแล้วนะโอ้โหแล้วแม่งวิ่งเร็วด้วยประเด็น โอเค อ้าวอ้าวก็มาดิครับเดี๋ยวเราจะขึ้นรถไปที่อื่นกันครับ ชิบหายแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว อุ้ยโอ้โห โอเคล็อกประตูแล้วนะครับ อ่า นี่ไปตรงนี้ออกรถแล้ว อืม โอเคครับ มีอะไรหรือเปล่านะแถวนี้ เปิดดูสิ อุ้ย มีตู้เกมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นดูแล้วกัน ตู้เกม โอเคอุ้ย อะไรวะเนี่ย ขังตัวเองเหรอเปิดเปิด อุ้ย แม่งเอ้ย แล้วบรรยากาศแม่งแบบร้อนมากนะครับ โอเค อุ้ย ยังไงวะเนี่ย แล้วไอ้ฆาตกรนี่มันไปไหน อุ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้ my god ไม่นะ อุ้ยมันมาแล้วนะ ชิบหายแล้วไงเอ้ยเดินติดโอ้โหเรียบร้อยเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya.